สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with CEO กับแนนสิริพรเช่นเคยค่ะ วันนี้อาจจะดูเป็นแนวรายการท่องเที่ยวสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเห็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยทำงานเหนื่อยกันมามากแล้ว อยากจะพามาหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแบบชิลๆกันบ้างนะคะ วันนี้ที่แรกค่ะ เราก็เลยพามาที่ตลาดน้ำหัวหินนะคะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานค่ะ อยู่ในซอยหัวหิน 112 นะคะ ตรงเข้ามาค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวไปทางไหนเลยนะคะ หรือว่าเข้าไปสามารถดูเว็บไซต์ได้ที่ www.huahinfloatingmarket.com นะคะ ก็เข้าดูข้อมูลกันได้ แต่วันนี้เนี่ยจะพามาดูคร่าวๆกันก่อนว่าความสวยงามของที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ รวมถึงมีร้านรวงอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวตามแนนเข้ามาด้านในเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตลาดน้ำที่คุณแนนพาพวกเรามาเที่ยวกันในวันนี้ เป็นตลาดน้ำที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน ซึ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ มีชื่อเต็มว่าตลาดน้ำหัวหินสามพระนาม ทีมงานของที่นี่นั้นเป็นชุดเดียวกับตลาดน้ำอยุธยา ที่ได้รับความนิยมฮอตฮิตติดลมบนไปแล้ว สถาปัตยกรรมของที่นี่นั้นเป็นแบบวิกตอเรีย มีสินค้าให้เลือกมากมาย และยังมีการจัดแสดงต่างๆ ที่คงความเป็นไทยเอาไว้โชว์ผู้ที่มาเยือนอีกด้วยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะเข้ามาด้านหน้าเลยค่ะ ก็จะมีเขียนบอกไว้นะคะ ว่าที่นี่มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ ก็มีอาคารต่างๆนะคะ มีสถานที่ขายของที่ระลึกค่ะ มีเวทีการแสดงค่ะ แล้วก็มีอาคารต่างๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบางส่วนกันนะคะ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะถ่ายค่ะ ถ่ายรูปได้หลายจุดมาก จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มาถ่ายรูปกันได้ แล้วก็ด้านหน้าที่ผ่านไปค่ะ เป็นรถม้าที่ที่นี่มีไว้บริการตลอดทั้งวันค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวสิ่งหนึ่งที่มีเป็นประจำทุกที่นั่นก็คือเสื้อที่จะมีเขียนบอกนะคะว่าคุณได้มาถึงที่ไหนแล้ว อย่างร้านนี้ค่ะก็มีบอกเหมือนกันว่าคุณอยู่ที่ตลาดน้ำหัวหินแล้ว อุ๊ยคุณผู้ชมตอนแรกนึกว่าร้านดาบไม่ใช่ค่ะมันคือนี่ ร่มซึ่งขาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะกลางวันที่นี่ก็ต้องบอกตามตรงว่าร้อนมากเหมือนกันนะคะถ้าจะมาเที่ยวก็ต้องมีร่มมีหมวกแล้วก็มีแว่นกันแดดร้านนี้เลยค่ะติดกับร้านเมื่อสักครู่นะคะร้าน The Umbrella Shop ค่ะขายร่มหลากหลายสไตล์นะคะไม่เพียงแต่ว่าร่มที่ใช้กันประจำอยู่แล้วมีร่มลายการ์ตูนนะคะมีร่มลายเยอะไปหมดคุณผู้ชมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอเดียคนเราแบบนะ ใช่ไหมถือเก๋ๆนึกว่าเป็นดาบนะคะคุณผู้ชม ที่นี่ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะมีหลากหลายร้านค่ะแล้วก็มีหลากหลายไอเดียนะคะที่คนขายเนี่ยเขานำมาฝากกันนะคะอีกร้านนึงค่ะก็คือคุณล่ำคุณรวยนะคะก็ทำเป็นกระเป๋า handmade น่ารักน่ารักเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาซื้อไปฝากเพื่อนซื้อไปใช้เองหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ชอบเหมือนกันนะคะก็แต้มตาเลยว่าเป็นของไทยแลนด์ คุณผู้ชมคะเดินมาแค่สักพักหนึ่งนะคะก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างค่ะความน่ารักของคนที่นี่นะคะแล้วก็ยังมีร้านต่างๆอีกมากมายค่ะพอมานั่งตรงนี้นะคะก็มีร้านไอศครีมค่ะมีทั้งไอศครีมทอดไอศครีมทานกับเค้กแล้วก็ไอศครีมแบบนี้นะคะชื่อร้านว่าไอซ์เคฟนะคะนั่งชิลๆไปแล้วก็มีฟังดนตรีกันไปด้วยจะมีดนตรีเล่นกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแบบ มันได้บรรยากาศแต่ว่าเราเดินมาเหนื่อยๆซื้อของมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งพักทานไอศครีมนะคะ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งแล้วกันค่ะที่เขานำมาไว้ที่ตลาดน้ำหัวหินนะคะ ความสวยงามของที่นี่ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าโหน่ามามากๆคุณผู้ชม เปิดกันแบบนี้ค่ะทุกวันเลยนะคะ ก็ตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มค่ะ ก็ลองมาเดินเล่นกันได้นะคะ แต่ว่ารายการเราไม่ได้พามาแค่ที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนมาหัวหินแล้วพลาดอะไรไม่ได้ เดี๋ยวตามแนนมาวันนี้แล้วกันค่ะ คุณผู้ชมคะหากมีโอกาสนะคะ หาวันหยุดพักผ่อนให้กับตัวเองนะคะ ให้ว่างจากการทำงานค่ะ สิ่งหนึ่งที่ควรจะมาเป็นอย่างยิ่งนะคะ คือการหาที่สักการะเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองค่ะ ที่นี่ค่ะที่แนนพามาแนะนำในวันนี้นะคะ มานมัสการหลวงปู่ทวดค่ะ ที่วัดห้วยมงคลนะคะ ขับจากบริเวณตลาดน้ำหัวหินมาประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ ตรงมาอย่างเดียวค่ะ ก็จะมาถึงวัดห้วยมงคลแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับ วัดห้วยมงคลแห่งนี้ เป็นวัดที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เดิมใช้ชื่อว่า วัดห้วยคด ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคด ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามใหม่จากห้วยคดเป็นห้วยมงคล ซึ่งปัจจุบันยังได้นำใช้เป็นทั้งชื่อหมู่บ้าน วัด โรงเรียน และโครงการต่างๆ อีกมากมาย
คุณผู้ชมคะนมัสการหลวงปู่ทวดเรียบร้อยแล้วละค่ะ ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ และก็หลวงปู่ทวดดลบันดาลให้คนดูรายการ One Day with CEO พบแต่ความสุขความเจริญแล้วกันนะคะ นอกจากการทำบุญค่ะ แล้วก็จะมีการทำทานด้วยนะคะ ตรงนี้กล่องบริจาคค่ะ ก็บอกว่าจะมีการบริจาคให้กับวัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็ถือว่าแนนทำแทนคุณผู้ชมไปด้วยแล้วกันนะคะ นมัสการหลวงปู่ทวดเรียบร้อยแล้วค่ะแนนก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาให้อาหารปลาค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายที่จุดนี้นะคะ ด้วยการกรวดน้ำค่ะ ทำงานเครียดกันมานานค่ะ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้กันบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อิ่มบุญกันแล้วค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มท้องที่ตลาดของหัวหินกันค่ะ พาไปเที่ยวมาทั้งวันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำๆมาแล้วค่ะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปลองชิมอาหารที่หัวหินกันบ้างนะคะ ถามคนแถวนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้ลองมาที่ตลาดฉัตรชัยค่ะ มีทั้งของกิน แล้วก็มีของขายอยู่หลายอย่างค่ะ ก็เลยอยากจะพามาชมบรรยากาศกันอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ทีมงานหิวมากแล้ว ขออนุญาตพาเข้าไปที่ตลาดเลยแล้วกันนะคะ
และที่นี่ครับ ตลาดฉัตรชัย ตลาดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของหัวหินที่เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมในตัวเมืองหัวหิน ตลาดแห่งนี้สร้างในปีพุทธศักราช 2469 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ในวาระเสด็จแปรพระราชฐาน มาประทับณวังไกลกังวลครั้งแรก พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี โดยราชสกุลฉัตรชัย พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงเป็นหัวหน้าจัดสร้างขึ้นน้อมเกล้าถวาย ตลาดก่อสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ลักษณะของหลังคาเป็นรูปเจ็ดโค้ง อันเป็นสัญลักษณ์ หมายถึง สร้างในสมัยรัชกาลที่ 7 ปัจจุบันเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าที่ระลึก อาหารสดและแห้ง
คนเยอะมาก เอาสองไม้ค่ะ ลูกชิ้นหมูปิ้งรองท้องก่อน นี่แหละค่ะบรรยากาศตลาดฉัตรไชยที่พามาดูกันนะคะ แล้วก็มีร้าน handmade มากมายเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้จุดมุ่งหมายของแนนแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะพาไปดูร้านอาหารกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็มาถึงโซนอาหารของตลาดฉัตรไชยแล้วค่ะ ก็มีทั้งอาหารซีฟู้ดนะคะ อาหารทั่วไปเช่นก๋วยเตี๋ยว โจ๊กมีให้เลือกกันอยู่หลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจไปนะคะ ว่าทำไมในเบรกแรกนี้เนี่ยถึงพาคุณผู้ชมมาเที่ยวหัวหิน เราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับ CEO ท่านหนึ่งค่ะ เรานัดเขาไว้ที่หัวหินค่ะ แต่ว่าเบรกแรกนี้ค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศกันก่อน อยากให้เห็นว่านะคะวันๆทำงานกันแล้วเนี่ยก็ต้องมีวันสบายๆมาพักผ่อนกันบ้างนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ขออนุญาตนอนหนึ่งคืนนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมเนี่ยก็คือการพักเบรกโฆษณาแป๊บเดียวค่ะ กลับมาจะพบกับผู้บริหารงานจากโรงแรมชมวิวค่ะ เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงมากกว่า 20 ปีค่ะ มาดูการบริหารงานกันนะคะ แล้วก็เขากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ ที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักธุรกิจเป็นอย่างมากเลยค่ะ จะเป็นอะไรติดตามดูได้ในช่วงหน้าค่ะ